เนฟร้อนถ่ายอยู่นะ ถ่ายร้อนถ่าย
นี่มายืนแถวนี้กันได้ไม่ได้หมุนกล้องบางทีลืม มีมองกรรมการด้วย
สวย ผ่านแล้วผ่านแล้ว
โอ้ยใจเย็น
<laughs> แต่เท้าเลย
นี่มานั่งใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ยิน
ไม่เอา ไปดิ เดียวเดียว ไม่ได้บูมมาถ่ายเลย
ชวนชวน
ดีโต
อ้าวลงหนึ่งไม่ใส่ไม่ได้เหรอ
เนี่ย
ไม่ไม่ลงไม่
ลงไปเนี่ย
ชวนไม่ลง
เอาเล่นไหมอะนะ ถ้าลงลงข้างในอะ เอาสวย โอ้
เยี่ยม แกร่ง
แล้ว ใหญ่ สวย ยิงดิเออ เนี่ยยิงไม่ตั้งใจเลยดูแล้ว
ชูชู
เอาหน่อยเอาหน่อยเดี๋ยวเอาหน่อย
อยากรู้อ่ะ
สวยดิเออ
โอ้ยดี โอ้โห เหนื่อยอยู่
บอลหน่อย เบาหน่อยครับ
นักกีฬาสนามที่สองนะคะ ทีมกปหกสิบจูเนียร์นะคะ รายงานตัวได้แล้วนะคะ
ขวาก่อนเลยขวาก่อน ปัดมือปัดมือ ได้
เร็วสี่วิสี่วิ
ยิงเลย
สวยต่อต่อต่อ โอ้ยไปที่ไหนวะ ไปแล้วนะ มอ เหี้ยแรงจัด สวย
เนมอะไรสวยเนม
ระวังระวังระวัง
ไป
ตรงเออแจ๋วเออ
ไม่ไหวไม่ไหว
เหี้ย
สวยพี่ต่อ
เออ กล้ามเนื้อไม่ได้ต้องใช้พวกไขมัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ห่างอยู่ห่างอยู่ ก็ห่างไงพี่โอ้โห
จบมาหน่อยไม่ได้ยิน
ใช้คำว่านำก็ได้ใช้คำว่านำ
นำนำอยู่นำอยู่ทนายแจ็คนำอยู่ครับตอนนี้สี่สามสี่สาม
แต่แจ็คไม่ได้เยี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย
นำนำนำเยอะนำเยอะ
เอากันแล้วอีกแล้ว
โอ้ เกลียดลูกๆอ่ะไอ้เหี้ยแม่งทำลูกๆอ่ะ สวย
เหนื่อยทุกลูกอ่ะ
จัดแจ๋ว สวย เดี๋ยว
เนี่ย
ขึ้นก็ได้เหี้ย
ไอ้ใช่
โดนกันอยู่นะ
ไปสุดแล้วอ่ะ
ติดเชื้อกูมาเยอะ
ไม่ตื่นเต้นกับน้องมา
เบาดิเบา
โอ้โหตื่นเต้นอยู่
เป็นไร แต้มเดียวแต้มเดียว โอ้
สวยต่อ
เบาเลยเบา เออ
เอ็มลง
โตโตโต
เอาพี่เอาหน่อยเอาพี่เอาหน่อย
ไม่ห่างไม่ห่างทันทัน
ไม่เป็นไรเอาไงเอาไง
ได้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 
เล่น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 
จ่ายดิ
ทันสี่นาที
ไป
เด็กขา
เอาไอเพียวลงไอเพียวลงมา ตื่นตื่นเต้นกับน้องขนาดนั้น
ตื่นเต้น ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นอยู่ นะขอเสียงแฟนนี้หน่อย
<laughs>
ตัวเท่ากันเลย
เฮ้ยขึ้นไม่ได้แล้ว การของน้ำ
ตัวสูสีอยู่นะเว้ย
เออตัวสีสีอยู่นะ
ตัวสูสีอยู่
ตัวสีสีอยู่นะ
ไม่ใช่สนามนี้สนามนู้น
ตกลงเท่าไหร่
สวย สวย เบี้ยวเบี้ยวโอ้
โอ้
แปดในสัตว์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวลงมาสองแต้ม
ทันอยู่ จริงสูงกว่า คนนี้ใช่ป่ะเออสูงกว่า
แต้มสองแต้มได้อยู่
ทันเหลือเพื่อ
สวยดิ
ไม่เพียวมันมาแบบสุดมือเลย
เล่นเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด
ไม่เด็ดเหรอ
ยี่ห้า
ฮะ
ยี่สิบเอ็ดเหรอ
เดี๋ยว
อ๋ออ๋อ
สามแต้ม
สวย
เรียบร้อย
โอ้ แต้มเดียวแต้มเดียว
สามกัน กันสามถึงสาม
อุ้ย ทำไมไม่หยุดเวลาให้หน่อย หยุดเวลาด้วย
ประกาศนะคะนักกีฬาสนามที่หนึ่งนะคะ โรงเรียนท่าข้ามและทีมรักนะจุ๊บจุ๊บนะคะ มารายงานตัวที่จุดรายงานตัวได้เลยนะคะ ทีมโรงเรียนท่าข้ามนะคะ และทีมรักนะจุ๊บจุ๊บนะคะ มารายงานตัวที่จุดรายงานตัวได้เลยค่ะ
เฮ้ยว่าง เดี๋ยวมาโต้ไม่ทันแล้ว ไม่ถึง
เบาเบา
อะไรต่อ
ทานทานทาน
หนึ่งนาทีก่อน
เออ
เฮ้ย
เหี้ยเอ้ย สามสิบวิสามสิบวิ ดูแล้ว
ตีเลยต่อ
สวย
สงสัยสงสัยเขารีบกลับบ้านปล่อยเวลาไหลอย่างเดียวเลย
ได้เปรียบทำไมไม่หยุดเวลา
ไม่เปลี่ยนเลย